ครับ 1 วัน 1 เหรียญ1 ความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า NU BANK ก็จับมือกับบริษัท Circle นะครับ ก็ทำเรื่องของ USDC Stablecoin สำหรับลูกค้าชาวบราซิลเนาะเพราะ NU BANK ก็เป็น ธนาคารอันหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจาก Warren Buffett นะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้น VI นะครับ เขาก็ มีการบุกเรื่องของตลาด DApp แล้วก็ FinTech เนี่ยในฝั่งของ ลาตินอเมริกานะครับ แต่ center จริงๆอ่ะน่าจะเป็นบราซิลกับอาร์เจนตินานะครับ จากนั้นความร่วมมือเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็สามารถเข้าถึงลูกค้ามากกว่า 90 ล้านคน นะครับ ทั่วไปชาวเม็กซิโก ชาวโคลัมเบียนะ 90 ล้านรายเลยนะครับ จากนั้น Circle ก็เสนอ USDC นะครับ Stablecoin ให้กับลูกค้า NUBANK ในบราซิลนะครับ จากนั้น เรื่องของNUBANK เนี่ยนะครับหรือ NUCOIN เนี่ยก็จะผนวกกับ USDC คือ เป็นฝั่งของอเมริกาแท้ๆเลยนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่ Warren Buffett เนี่ยแกจะลงมาทำตรงนี้นะครับ และก็ไม่น่าเชื่อนะก็จะใช้ USDC โดยตรงนะครับ เพื่อจะเพิ่มเครือข่าย USDC เพื่อจะชนะ USDT ให้ได้นะครับ ฉะนั้นทางอเมริกาก็เร่งแล้วนะครับ ที่จะเพิ่มการตลาดของ USDC จากนั้นคุณเจอร์มี่ อาราลีนะครับ ก็ CEO ผู้ร่วมก่อตั้งของ Circle นะครับ ก็เน้นย้ำถึงการเพิ่มขึ้นของมูลค่าการตลาดนะแล้วก็เงินดอลลาร์นะครับ ที่จะเป็นการยอมรับในเงินสกุลดิจิตอลมากขึ้นนะครับ เพื่อจะ สร้างระบบใหม่ทางการเงินทางอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นความร่วมมือกับไอ บริษัท Circle นะคุณเจมี่นะครับ ก็จะร่วมมือกับ NUBANK ในช่วงเวลาที่สำคัญในการขยาย USDC ทั่วโลกครับ ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่า USDC ตอนนี้นะครับเขาเตรียมตัวแล้ว ที่จะขึ้นมาสู้กับ USDT ให้ได้นะครับ ก็เป็นการแข่งขัน ในเชิงของ Stablecoin ค่อนข้างสูงมาก โอเค วันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ เราก็มีกลุ่ม นะครับ Luna มีกลุ่ม ตัวของ Ethereum อะไรอย่างนี้ Mission New Moon VIP ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไปใต้คลิปนี้ ผมฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะฝาก Luna 10% ต่อวันนะครับจำนวนการฝากต้องคือ 30 วันห้าม redeem ก็สามารถใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และเราก็หวังว่า 1 วัน 1 เหรียญก็จะเพิ่ม1ความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้